ตัวนี้เป็นรางล็อกนะครับ รางล็อกจะถูกยิงติดกับรางน้ำนะครับทางด้าน นี้จะเป็นด้านข้างโรงเรือน นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ด้านโค้งนะครับ ติดกับโค้ง หลังนี้จะเป็นโรงเรือนมุงด้วย มุ้งนะครับ เป็นเน็ตเฮาส์ นะครับ ตัวนี้ ใช้วิธี รางล็อก กับลวดล็อกนะครับ จะ หนีบมุ้ง ติดเข้าไป ล็อกเข้าไปยัดเข้าไปในนี้นะครับ อันนี้ล็อกลวดเขาจะ ช่างเขาจะ
ดึงเลย
กดนะครับกดแล้วก็ล็อกลวด
ดึงเลยครับ ดึงครับดึงได้นะดึงสุดๆเลย
นะครับล็อกลวดเข้าไปในรางนะครับจะหนีบ
มันจะเบิดแฮง
มุ้งหรือพลาสติกเนี่ย นะครับแน่น นะครับ ตัวนี้ นะครับง่าย นะครับ
ดึงลงอีกบ่ บ่ได้เลยเพ่งให้
นี่นะครับ ลงมาด้านล่างครับล็อกเสร็จจะ มาในลักษณะนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นี่นะครับ ตอนนี้ อันนี้มุ้งนะครับ คลุมด้วยมุ้ง32 ตา นะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้ โรงเรือน ขนาด 10 คูณ 48 เมตรนะครับก็คือห้องละ 5 เมตร มุงด้วยพลาสติกหนา 200 ไมครอน ด้านข้างเป็น มุ้งนะครับ32 เมตรหรือว่า32 ตาต่อ 1 ตารางนิ้วนะครับ ล็อกด้วย นะครับล็อกด้วย รางล็อกนะครับอันนี้เป็นรางล็อก ล็อกด้วยรางล็อกนะครับอันนี้เป็นรางล็อกนะครับแล้วก็ สปริงล็อกนะครับจะหนีบมุ้งติดอยู่ในลักษณะนี้ แน่นแน่นมากครับตึง นะครับตึงแน่น แน่นมากนะครับ อันนี้ พื้นระหว่างโรงเรือนเนี่ย ปูด้วยพลาสติกปูพื้นนะครับพลาสติกปูพื้นแบบ สานนะครับ ตัวนี้มาดู นี่นะครับ เนี่ย อันนี้จะ เป็นคานรอบโรงเรือนนะครับ ปิดด้วยพลาสติกนะครับเพื่อกันน้ำด้านนอกโรงเรือนเนี่ยไหลเข้าไปในโรงเรือนนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ชั้นแรกเราจะล็อก นะครับชั้นแรกจะล็อกมุ้งเข้าไปก่อน นะครับชั้นแรกจะล็อกมุ้งเข้าไปก่อน นะครับกดให้ตึงนะครับ โดยใช้ลวดเส้นหนึ่งนะครับชั้นที่2ก็จะเอาพลาสติกมาแล้วก็ล็อกด้วยลวดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งการใช้รางล็อกแบบนี้เนี่ย จะมีความสะดวกนะครับ ในการดึงให้ตึงแล้วก็ เวลา service นะครับเวลาเปลี่ยน ถึงเวลาเปลี่ยนเนี่ยเวลาซ่อมเนี่ย ก็จะทำง่ายนะครับ อย่างเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะดึง ลวดนี้ออกเลยนะครับแกะลวดนี้ออกปุ๊บพลาสติกนี้ก็จะหลุดนะครับ เวลาเราล็อกเราก็ กดล็อกเข้าไป นะครับ กดล็อกเข้าไปได้เลย นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ จะกดล็อกเข้าไปในลักษณะนี้นะครับมันก็จะอยู่เลย นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ เนี่ยตามคานด้านหน้านะครับก็จะยิงรางเหมือนกันนะครับดูสังเกต เส้นตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงรางไปตามเส้นนี้ราง นะครับแล้วก็ลวดยิงตามโค้งนี้ครับตามโค้งนี้ไป ไม่ใช่โทษทีครับไม่ใช่ลวดก็คือยิงรางตามโค้งนี้ไปแล้วก็ เราก็ทำการ ปิดด้านหน้า นี้ด้วยมุ้งนะครับก็ล็อกด้วยลวดอีกเส้นหนึ่ง แล้วเวลาเราดึงพลาสติกมานะครับเราก็ล็อกด้วยลวดอีกเส้นหนึ่ง นะครับ อย่าง กรอบประตูเนี้ย เราก็จะยิงนี้ แล้วมันก็จะเป็นชายเป็น บังกันแมลง ช่วยได้นิดนึงนะครับ นี่เหมือนกัน นะครับ ตามกรอบประตูนี้เราก็ยิง นะครับการใช้ รางล็อกเนี่ย มันก็จะ สะดวกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ย ตรงรางน้ำนะครับตรงรางน้ำ ด้านนี้นะครับเราก็จะยิงยาวไปเลย ทั้งสองปีกของรางน้ำนะครับปีกซ้ายปีกขวา นะครับฝั่งนี้เหมือนกันแล้วก็ยิงยาวแล้วก็ดึง มุ้งลงมานะครับอีกปีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพลาสติกข้ามไปนะครับ รางล็อกแบบนี้เนี่ย สามารถ นำไปประยุกต์นะครับสามารถนำไปประยุกต์ ใช้ได้ทั้ง ล็อกตะข่าย กันนกตะข่ายแมลงทำเล้าไก่ เล้าไก่เล้าเป็ดเนี่ยที่เรา มันสามารถดึง ล็อกพลาสติกหรือตะข่ายที่มี ความ ยืดหยุ่นหรือมีความนิ่มไม่แข็ง ที่สามารถเข้าร่องนี้ได้แล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ ใช้ล็อกตะข่ายเล้าไก่อย่างเงี้ยก็ สะดวกนะครับเวลาเราเปลี่ยนเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนพลาสติกเนี่ยรางล็อกเนี่ยใช้ของเดิมนะครับ ลวดล็อกเนี่ยถ้าเกิดว่าลวดล็อกเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีเราก็สามารถใช้ของเดิมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะประหยัดกว่า การใช้เป็นแบบแคมล็อกนะครับ ตัวนี้ ระยะยาวประหยัดกว่าแล้วก็ใช้งานสะดวกกว่าแล้วก็ดึงได้ตึงกว่า ดึงได้ตึงกว่า นะครับแน่นหนากว่านะครับเพราะว่า จะล็อกตลอดแนวนะครับ อันนี้นะครับของเราจะมี เส้นความยาว2เมตรนะครับตัวรางล็อกนะครับ ยาว2เมตรแล้วก็ลวดสปริงล็อกเนี่ยก็จะยาว2เมตรนะครับเพื่อสะดวกในการขนส่งนะครับเราจะ ทำมา ยาว2เมตรนะครับสั่งตัดมาจากโรงงานเลยนะครับ ถ้า ใครสนใจ4เมตรก็ต้องสั่งพิเศษนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้นำเข้าตัว4เมตรมานะครับ เพราะว่า ขึ้นรถขนส่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ตัว4เมตรนะครับ โอเคครับนี่ครับจะดูเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลัง นะครับ ตอนนี้จะเป็นด้านท้ายโรงเรือนนะครับ อย่างที่บอกว่าโรงเรือนหลังนี้จะยาว10 คูณ 48 เมตรนะครับก็คือกว้าง10เมตร ยาว48เมตรก็คือห้องเนี้ย นะครับห้องเนี้ย ก็คือห้องหนึ่งกว้าง5เมตรนะครับ อันนี้ลูกค้า คอมเมนต์มานะครับว่า ขอกว้างแค่5เมตรเพราะว่าพื้นที่เขา ได้แค่นี้นะครับ ตอนนี้ เป็นท้ายรางน้ำนะครับ ท้ายรางน้ำนะครับ รางน้ำ นะครับ ตัวนี้ นะครับทุกส่วนจะใช้เป็น รางล็อก กับลวดสปริงล็อก ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ นะครับ นะครับ จะเก็บรู ช่องว่างอะไรเนี่ย ได้ สนิทนะครับ ครับผม นะครับคลิปนี้ก็ มี แนะนำประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ